สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ ก็เขินๆกันครับ ต้องมานั่งอัดคลิปนะครับ เพื่อ แถลงบางอย่างนะครับ หลายๆคนทราบแล้วนะครับ จากข่าวที่มะตูมนะครับ ได้รับเชื้อโควิด -19 นะครับ แล้วก็หลายๆคนมีความเป็นห่วง มีความ เขาเรียกว่า พี่พุฒเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้เจอมะตูมครั้งสุดท้ายคือวันไหนก็มีคนโทรมาถามเยอะมากเลย
แล้วก็มีคนแบบกลัวด้วยว่าเจอ
ค <laughs> นกลัวด้วย
เราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับเราก็เลยต้องขออนุญาตอัดคลิปแล้วก็ชี้แจงนะครับกันนิดนึงนะครับ อย่างไทม์ไลน์ของพุฒเนี่ยก็คือเจอมะตูมวันสุดท้ายก็คือวันที่
ค่ะ
8 มกราคมนะครับ
อือฮึ
ข่าวที่ออกไปหลายๆคนอ่านแล้วอาจจะเข้าใจผิดว่าเหมือนเราเพิ่งเจอกันเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
เจอกันกับมะตูมวันที่ 8 มกราจัดรายการด้วยกันที่แฉข่าวเช้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่ได้เจอมะตูมอีกเลยนะครับ จนถึงวันนี้ที่ข่าวออกมาว่ามะตูมเป็นโควิดก็คือประมาณ 12 วันแล้ว
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ตามข่าวที่ออกมานะครับมะตูมรับเชื้อโควิดเนี่ยคือวันที่ 9 นะครับ
ค่ะ
วันที่ 9 มกราคมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมไม่ได้เจอเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คืออีก 2 วันก็คือจะครบ 14 วันนะครับ 2 วันที่เหลือก็คือเราก็ cancel งานทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เพื่อความสบายใจของตัวพุฒเองของตัวคุณภรรยานะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ที่เราเจอกันมาเมื่อหลายๆวันก่อนหรือเจอกันมาวันนี้ก็ดีเนี่ยนะครับ ก็เลยไปตรวจมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอผลนะครับจากทางโรงพยาบาลนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ทราบกันครับผม
พรุ่งนี้นะคะก็น่าจะได้ทราบผลแล้วเราก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะแต่ว่าในกรณีของมะตูมก็คือเป็นการสันนิษฐานว่าเขาน่าจะติดในวันที่9เพราะว่าในวันที่9เนี่ยมีคนที่เขารู้ว่า
ใช่ครับ
เป็นโควิดมาเจอเขาในวันนั้นแล้วเขาก็ได้ใกล้ชิดแล้วก็สัมผัสคนนั้นไปด้วยเขาก็เลยไปตรวจนะคะดังนั้นเนี่ยไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการสันนิษฐานเพื่อความสบายใจของพวกเราอย่างที่คุณพุฒบอกนะคะเราสองคนด้วยความที่ใกล้ชิดกันด้วยเองสองคนก็เลยต้องไปตรวจพร้อมกันเลยนะคะแล้วก็จะทำการ เหมือน cancel งานแล้วก็ไม่รับงานนะคะแล้วก็ไม่เจอผู้คนต่อไปจน 14 วันหลังจากที่เจอคุณมะตูมวันที่ 8 นะคะนับวันที่ 9 เป็น day 1เนี่ยก็คือวันที่ 14 นะคะก็จะเป็นวันที่ 22 มกราคมนี้ก็จะครบ 14 วันที่ไม่ได้เจอคุณมะตูมเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะคะก็วันนี้เราก็เลยมาบอกข่าวกันว่ามันเรื่องราวมันเป็นประมาณนี้นะคะเราก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะคะส่วนผลของเราสองคนเป็นยังไงเราจะรีบแจ้งเมื่อทราบผลในวันพรุ่งนี้เลยค่ะ
ครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้เป็นห่วงครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นห่วงเลยนะคะ
ขอบคุณครับ